สังขารทั้งหลาย สังขารเนี่ยที่พระเจ้าพูดถึงก็คือร่างกายของเรา ลมหายใจก็เรียกว่าสังขาร ความคิดก็คือสังขาร สังขาราเนี่ย คือสิ่งที่มันเป็นสมมุติที่ก่อตัวขึ้นมาจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งเรียกว่าสังขารทั้งนั้น และดับไปตามเหตุของมันได้เสมอ ไม่ใช่ตัวตน ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ความคิด อารมณ์ ความรู้สึก บุคคลอื่นๆ นั่นทั้งหมดเป็นสังขารที่พระเจ้าบอกว่าให้มองเป็นของว่างเปล่าว่าไม่มีอะไรยั่งยืน พร้อมที่จะเสื่อมสลายอยู่ตลอดเวลา อารมณ์ที่เข้ามารุมรุมเร้าเราก็เหมือนกัน เราจะใช้ความคิดเพื่อไปดับ เราก็จะยิ่งพวักพวนเป็นทุกข์ สู้เรากลับมาพนมมือหายใจเข้าออกเพื่อตั้งสติยอมรับทุกข์ที่เกิดขึ้นให้ได้ก่อน นั่นน่ะสติมันมา เราจะเห็นเลยว่าคุณค่าที่เรายังมีชีวิตอยู่นี่ก็คือเราจะเอากายนี้จิตนี้ทุกข์นี้มาทำให้เราตื่นขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด แล้วเราจะพบอิสรภาพที่แท้จริง ก็คือการที่ตื่นจากมายาที่มันล่อลวง เราจะอยู่กับโลกความสุขจอมปลอม อย่างที่เรามีความสุขที่แท้จริงในใจแล้ว อย่างที่ไม่หลงไป เราชัดเจนเลยว่าอันไหนคือความสุขที่จอมปลอม รูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลายสิ่งภายนอกเป็นความสุขที่เป็นแค่เครื่องอาศัยภายนอกล้วนๆเลย ที่มันมีอยู่ แต่หากเราหลงไปยึด มันยังเป็นของไม่เที่ยง ใจเราก็จะเสื่อมตามสภาพนั้น แต่หากเราใจของเราเนี่ยมีอาหารที่แท้จริง ก็คือหนทางในการดับทุกข์ที่มันต้องเกิดขึ้นได้อยู่ตลอด จนสามารถที่จะดับตั้งแต่ต้นเหตุแห่งทุกข์ คือหลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในตัวเอตตาของตัวเองบ้าง ในสิ่งนั้นที่ว่าเป็นของของตนบ้าง อะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นของของเราก็คือสิ่งที่เราผูกมัดผูกพันอยากให้มันเป็นไปอย่างที่คิดนั่นแหละ ใจเราก็จะถูกกุ้มลุมเล้าไปด้วยความทุกข์ทรมาน ขอให้เราได้ปล่อยวาง ก็ขอให้เรามองคนอื่นด้วยว่าเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรมที่เกิดมาในชุดของมนุษย์ เออ เรา เราหาหนทางที่จะทำให้เราก่อเกิดกุศลผลบุญไปเรื่อยๆดีกว่า ใจเราก็จะกว้างขึ้น ก็นำไปด้วยความเมตตานี่แหละ ก็คือความสงสาร การที่เราจะสงสารคนเพราะเราเข้าใจในความทุกข์ของตัวเราเอง และอยากให้คนอื่นหมดจากทุกข์เช่นกันกับเรา